สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ มาดูครับรัฐบาลแจกเงินรอบนี้นี่ จนตั้งแต่ ต้นจนจบแล้วจะมีกลุ่มใดบ้างนะครับที่ได้รับเงินถึง สามพันสองร้อย บาท ไปดูรายละเอียดครับ สรุปให้ฟังเนื้อๆเลยนะครับว่า สองกลุ่มได้เงินรวม สามพันสองร้อย บาทจากโครงการอะไรบ้าง ดูกลุ่มที่หนึ่งครับ กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มพิเศษนะครับ กลุ่มที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือเป็นพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนที่ลงทะเบียนเราชนะไปแล้วและได้รับเงิน เจ็ดพัน เราชนะไปแล้วนะครับ กลุ่มนี้ จะได้รับเงินจากรัฐบาลสองอย่างนะครับรอบนี้โดยเติมเงินเข้าบัตรประชาชนนะครับ ก็คือเงินที่หนึ่งเงินเราชนะ เงินเราชนะเนี่ยจะ หนึ่งพัน จะเข้าสองครั้งเข้าบัตรประชาชนให้วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกสี่ หนึ่งพัน และเข้าบัตรประชาชนให้วันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมหกสี่ หนึ่งพัน รวมจะได้เงินเราชนะ เพิ่ม สองพัน นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีโครงการเพิ่มกำลังซื้ออีก ซึ่งคาดว่า ตามหมายกำหนดการรัฐบาลคาดว่าจะทำโครงการเพิ่มกำลังซื้อในเดือนกรกฎาคมแต่ก็อาจจะช้ากว่านั้นถ้าหากว่าโควิดยังมีปัญหา แต่ถ้าโควิด ซาลงเร็วแล้วก็ การระบาด ลดน้อยถอยลงเร็วก็คาดว่ากรกฎาเริ่มได้ เพิ่มกำลังซื้อกลุ่มนี้ก็จะได้เหมือนกันครับได้เดือนละสองร้อยบาทหกเดือนรวมเป็น หนึ่งพันสองร้อย โดยจะเติมเงินเข้าบัตรประชาชนสองร้อยบาทหกเดือน กรกฎาคมสิงหากันยาไล่ไปเรื่อยๆจนถึงธันวาก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย รวมสองรายการก็ จะได้ สามพันสองร้อย บาทโดยจะได้เงินเข้าบัตรประชาชนนำบัตรประชาชนไปจับจ่ายใช้สอย คล้ายๆบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหมดเขตการใช้เงินเราชนะในสามสิบมิถุนายนหกสี่นะครับส่วนเพิ่มกำลังซื้อรอฟังข่าวต่อไปว่ารัฐบาลจะเริ่มโครงการได้เดือนไหนนะครับ กลุ่มแรกรับไปแล้วครับ รวม สามพันสองร้อย บาทนะครับ กลุ่มสองครับกลุ่มผู้ถือบัตรคนจนแน่นอนครับผู้ถือบัตรคนจนก็ได้เงินจากเราชนะครั้งละพันสองครั้งเหมือนกันกับกลุ่มมีบัตรประชาชนสมาร์ทโฟนนี่แหละครับไม่มีสมาร์ทโฟนนี่แหละครับ ก็วันที่ยี่สิบเอ็ด และยี่สิบแปดเงินจะเข้าครั้งละพันบัตรคนจนนะครับสองครั้งก็เป็น สองพัน พอดีก็นำบัตรไปจับจ่ายใช้สอย ซื้อของได้อย่างเดียวนะครับกดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับ สองพัน แรกได้จากโครงการเราชนะครับกลุ่มผู้ถือบัตรคนจน แล้วก็พันสองหลังนี่ได้จากโครงการเพิ่มกำลังซื้อคาดว่าจะเริ่ม เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับเขาจะเติมเงินเข้าสองร้อยบาทหกเดือนเป็น หนึ่งพันสองร้อย รวมสองรายการก็ สามพันสองร้อย ทั้งหมดก็คือสองกลุ่มที่จะรับเงินรวม สามพันสองร้อย บาทครับ สำหรับคลิปนี้ นำเสนอไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ